เพื่อนๆชาวโซเชียลแคมและก็เฟบุ๊กอันนี้ก็คือสภาพใบหน้าจากการแต่งหน้ารับปริญญานะอันนี้เดี๋ยวหนูจะเช็ดเครื่องสำอางออกครึ่งหนึ่งขัแรกเราก็จะดึงขนตาปลอมออกนี่นะข้างเดียวก่อนนะ,ะขั้นตอนแรกก็คือล้างมือให้สะอาดนะนี่ล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็ นี่เดี๋จะเอาแค่ขึ้นหน้าก่อนนะก็แล้วก็จะบีมิกกี้คลีนเซอร์นะคะแต่เหมาอ,อันนี้จะการทดสอบแค่ขึ้นหน้านะ เอาแค่ okay. ครึ่งหน้านะคือจะบอกว่ามันดีมากเพื่อนๆดูดินี่นะนี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ใน้ำแร่โซตัเนี้ฉีดเข้าไปครึ่งหน้านะนี่ ก็ถูกเข้าไปเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าครึ่งหน้าเป็นยังไงสำลีเพื่อนๆดูนะนี่ดูดิ คือใส่ป่ะ,ะนี่คือครึ่งหน้านะเพื่อนๆคือมันโอเคอะ่ะ นี่คือเนี่ยมันมันมันคือแบบดูดิเห็นปะ่ะนะคะถ้าคือใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะนี่ครึ่งหน้ากันหน้าข้างนี้แล้วก็ข้างนี้โอเคนะคะบ๊ายบาย